ล่าความจริงคืนนี้นะคะมาเจาะลึกกันต่อกับคดีของครูจอมทรัพย์เพราะว่าตอนนี้เป็นคดีที่กระแสสังคมให้ความสนใจกันมากมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาหลายแง่มุมนะคุณสุภวรรณแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ปรากฏออกมาในช่วงนี้ทีมล่าความจริงยืนยันนะคะว่าเราไม่ได้ก้าวล่วงคำพิพากษาของศาลค่ะแต่ว่าจะมาวิเคราะห์กันในขั้นตอนของการทำสำนวนของทางตำรวจด้วยว่าข้อเท็จจริงนั้นเป็นยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่านาทีนี้นะคะสังคมเพ่งเล็งไปที่การรวบรวมพยานหลักฐานของตำรวจวันนี้ค่ะเราจะไปจับเข่าคุยกันเลยนะคะกับอดีตพนักงานสอบสวนที่ผ่านงานด้านนี้มาอย่างโชคโชนจะคุยกันในเรื่องของคดีนี้เป็นตัวอย่างนะคะ
ค่ะ
ค่ะตั้งต้นกันที่คดีของครูจอมทรัพย์นะคะมาดูกันว่าในกระบวนการสืบสวนสอบสวนสิ่งที่จะต้องค้นหาความจริงให้ได้คืออะไรรวมถึงการทำสำนวนของพนักงานสอบสวนต้องยึดถืออะไรเป็นอันดับแรกมาติดตามกันค่ะคุณผู้ชมคะล่าความจริงคืนนี้เจาะลึกการเริ่มต้นที่คดีของครูจอมทรัพย์ค่ะเราไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวล่วงอำนาจของศาลนะคะแต่สิ่งที่เราจะไปเจาะลึกกันคือมุมมองของการสืบสวนสอบสวนค่ะเพราะว่ามีข้อมูลในโซเชียลมีเดียกระแสสังคมทั้งหลายนะคะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายออกมามากมายวันนี้ล่าความจริงของเราก็ได้รับเกียรติพิเศษค่ะได้มีการพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะคนนี้เป็นอดีตตำรวจค่ะพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรนะคะอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมาธิการปฏิรูปตำรวจอยู่กับเราที่นี่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เริ่มกันที่คดีของครูจอมทรัพย์นะคะอย่างแรกที่จะต้องรู้กันเลยก็คือหลังจากที่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายสังคมเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างเนี่ยคราวนี้มาดูว่าส่วนของคดีต้องโฟกัสกันไปที่ว่าครูจอมทรัพย์กระทำผิดจริงหรือไม่ประเด็นนี้พันตำรวจเอกวิรุธมองว่ายังไงบ้างคะ
นะครับ โดยกฎหมายโดยคำพิพากษานะฮะขณะนี้ก็ถือว่าคุณครูจอมทรัพย์ได้เป็นผู้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหานะฮะในฐานความผิดที่มีคำพิพากษา
ค่ะ
แต่ว่านะฮะคุณครูเองก็เป็นผู้ที่รับความเดือดร้อนและคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้กระทำความผิด
ค่ะ
นะครับก็ได้ยื่นนะครับขอให้พิจารณาคดีใหม่นะฮะให้มีการรื้อฟื้นคดีขึ้นพิจารณาใหม่ แล้วก็ศาลก็ได้สั่งนะให้มีการพิจารณาคดีใหม่
มีคำสั่งเรียบร้อยแล้ว
มีคำสั่งนะครับโดยศาลอุทธรณ์ศาลชั้นต้นไม่รับพิจารณานะครับแต่ว่าศาลอุทธรณ์ได้สั่งก็ถือว่าเข้าสู่กระบวนการในการรับพิจารณาคดีใหม่ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ
ค่ะ
และการสั่งรับพิจารณาคดีใหม่เนี่ยมันก็สะท้อนว่าหนึ่งมันมีพยานหลักฐานใหม่ที่จะไปหักล้าง
ค่ะ
นะครับว่าคุณครูเนี่ยไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิดตามคำพิพากษาเดิมอย่างน้อยนะฮะก็ครึ่งหนึ่งแล้วถูกไหมครับมิฉะนั้นก็คงไม่มีคำสั่งอย่างเช่นนี้
ค่ะ
แล้วมันก็นำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์นะครับถึง
วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของคำพิพากษาเก่าๆในหลายๆประเด็นเลยอะค่ะคราวนี้เราถ้าสมมติว่าเราจะชี้กันให้ชัดเนี่ยมีข้อไหนที่เป็นข้อสำคัญบ้างต้องเริ่มจากที่ไหนคะ
การรวบรวม พยานหลักฐาน ก็ต้องเริ่มจากตัวรถนะฮะ
ค่ะ
นะครับถ้าเราไปดูคือการมีหลักฐานใหม่มันก็ต้องไปประกอบกับเรื่องเก่าด้วยนะครับการพิพากษาเก่า แล้วก็ข้อสรุปเก่าๆก็คือตั้งแต่รถนะครับมันต้องเริ่มจากรถชนก็ก่อนนะฮะรถของคุณครูเนี่ยจะต้องเป็นรถที่คันเกิดเหตุ
ค่ะ
คือไปชน ผู้ตายเนี่ยนะครับ ไปชนจักรยานใช่ไหมครับรถที่ชนจริงหรือไม่ ถ้ารถชนจริงแล้วก็จึงไปหาผู้ขับรถ แต่ขณะนี้ต้องตั้งคำถามว่าพยานหลักฐานที่ยืนยันว่ารถเนี่ยไปชนเนี่ย มีชัดเจนไหม
ชัดเจนไหมคะ
ในทางวิทยาศาสตร์ ถ้าเท่าที่ผมมีข้อมูลนะฮะก็ไม่เห็นความชัดเจนนะและทุกคนก็พูดตรงกัน มันมีอยู่2ระดับนะครับร่องรอยการชนนะฮะที่เขาเรียกว่ามีรูปรอยที่เข้ากันได้
ค่ะ
ระหว่างรถที่ชนกับถูกชน
ค่ะ
อาจจะเป็นการบุบรถคันนี้แข็งรถคันนี้อ่อน แล้วก็อีกระดับหนึ่งก็การตรวจพิสูจน์ทางเคมีก็คือสีของรถ
ค่ะ
ของคุณครูนี่เป็นสีทองบอลใช่ไหมฮะเมื่อไปชนกับจักรยานสีทองบอลนี่ก็ควรจะติดที่จักรยาน แต่ตามรายงานเท่าที่ทราบไม่มีรายงานว่ามีสีทองบอลเนี่ยไปติดที่จักรยานกับไปมีสีเขียว ซึ่งเป็นสีของป้ายทะเบียน ซึ่งมีทั่วไปเพราะว่าเป็นป้ายที่ขนส่งเขาทำเขาออก แล้ว อย่างนี้เนี่ยจะสรุปว่าเป็นรถคันนี้ไปชนได้หรือยังขณะนี้
คือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะสรุปได้ไหมว่ารถของครูเนี่ยไปชน
ก็นั่นน่ะสิครับ
เป็นรถของครูจริงหรือเปล่าคือแค่ประเด็นนี้ก็ชัดเจนแล้วไหมคะ
ก็ถ้าไม่มีมากกว่านี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรยืนยันไม่มีความชัดเจนพอที่บอกว่ารถคันนี้ชน
คือในกระแสสังคมค่ะ
เพราะว่าโทษฮะ แล้วซ้ำป้ายทะเบียนเนี่ยแล้วก็มียืนยันในรายงานด้วยว่าป้ายทะเบียนนี้ไม่บุบป้ายทะเบียนรถคุณครูเนี่ยไม่บุบชนอย่างไรจึงไม่บุบเพราะรถนี่วิ่งแซงรถจักรยานยนต์ขึ้นไปก็ต้องมีความเร็วพอสมควรแล้วก็ ชนกับรถจักรยานยนต์ที่วิ่งสวนมาที่ขับสวนมามันต้องมีความแรงใช่ไหมครับเพราะชนนกชนแรมทีรถก็บุบ
คือคราวนี้มีการพูดถึงว่าในสำนวนเนี่ยคุณครูเป็นคนครอบครองรถ
ใช่ครับ ก็ต้องรถต้องชนซะก่อน
ค่ะ
แล้วตอนนี้รถคือหลักการพิสูจน์ความจริงเนี่ยต้องสิ้นสงสัยนะฮะ
ให้ชัดเลยว่าชนแล้วหรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
รถคันนี้ไปชนจริงไหมนะฮะหลักนี้ต้องพิสูจน์ให้สิ้นสงสัยในแต่ละเรื่องนะฮะแต่ละ
ค่ะ
ประเด็นของการพิจารณาเนี่ยนะฮะตั้งแต่ชั้นตำรวจถ้ารถไม่ชนนะฮะไม่แน่ใจหรือไม่แน่ใจ ก็ไม่ต้องไปหาว่าคุณครูขับหรือไม่
คราวนี้มันมีอีกหนึ่งประเด็นคือคุณครูเนี่ยบอกว่าพยานของเขาอ้างว่าเห็นคนคนหนึ่งลงจากรถที่เป็นคนขับเป็นผู้ชาย
ถูกไหมครับ ครับ
คราวนี้เรามองประเด็นนี้ว่ายังไงคะ
เรื่องนี้ไม่ใช่พยานของคุณครูนะฮะ
ค่ะ
เพราะเป็นพยานที่อยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุซึ่งเป็นพยานของฝ่ายผู้ตายด้วยซ้ำไป
จริงๆเป็นพยานของฝ่ายผู้ตาย
ไม่ใช่ไม่ถึงขนาดผู้ตายแต่ว่าอยู่ในละแวกบ้านผู้ตายแสดงว่าไม่ได้มากับคุณครูไม่ได้เป็นพรรคพวกคุณครูไม่ได้เป็นญาติพี่น้องไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน
ค่ะ
เขาก็ยังมายืนยันในฐานะพยานที่ไม่มีส่วนได้เสียอะไร
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาให้การชั้นศาลว่าคนขับเป็นผู้ชาย
ค่ะ
นะฮะ ซึ่งศาลก็แปลกใจว่าทำไมมาพูดตอนนี้
ค่ะ
ก็นำไปสู่คำถามว่าแล้วได้เคยให้การในชั้นสอบสวนไหม
ค่ะ
นะฮะในคำพิพากษาก็ระบุนะครับว่าพยานบอกว่าได้เคยให้การไว้แล้วแต่พนักงานสอบสวนไม่ได้บันทึก ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าความจริงเป็นอย่างไรแน่
เอาในจริงความจริงของในฐานะที่เป็นอดีตพนักงานสอบสวนนะคะต้องถามไหมคะว่าคุณเห็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ครับ ก็ต้องถามครับต้องถามว่าเห็นหรือไม่ถ้าไม่เห็นก็บันทึกว่าไม่เห็นแต่เราไม่ทราบว่า
ค่ะ
เวลาเซ็นชื่อในบันทึกคำให้การเนี่ยนะฮะคนที่เป็นพยานเนี่ยเขาได้ตรวจสอบละเอียดถี่ถ้วนไหม เพราะว่าคุณ ทัศนีเนี่ยก็บอกว่าหูตาไม่ค่อยดี
ค่ะ
แล้วก็พนักงานสอบสวนก็อ่านให้ฟังผมก็ไม่ทราบว่าอ่านแล้วมันตรงกับในเนื้อหาของคำให้การหรือไม่
นี่คือข้อสังเกตใน
ครับ
สำนวนเก่าๆที่ผ่านมาคราวนี้ในช่วงนี้ค่ะคุณวิรุธในช่วงนี้หลังจากที่มีคำสั่งว่าให้รื้อฟื้นคดีขึ้นมาพิจารณาใหม่ปรากฏว่า
ครับ
2-3 วันที่ผ่านมาตำรวจก็ออกมาเดินหน้าเลยบอกว่าจะแจ้งความคนที่ออกมาอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนขับรถตัวจริงเรามองเรื่องนี้ว่ายังไงคะ
คือการรื้อฟื้นคดีใหม่เป็นสิทธิของคุณครูนะครับตามกฎหมายคุณครูไม่ได้ทำอะไรนอกกฎหมายนะครับศาลจะพิจารณาอย่างไรก็เรื่องของศาลกับคุณครู
ค่ะ
นะครับโดยคุณครูก็ไปพยายามหาพยานนะฮะมา ให้ศาลเชื่อ จริงๆตำรวจไม่มีบทบาทเกี่ยวข้องกับตรงนี้ นะฮะถ้าจะมีอะไรเป็นข้อมูลก็ไปให้อัยการก็ได้เพราะอัยการเขาก็ค้านอยู่ ซึ่งจริงๆถ้าความเห็นผมนะฮะอัยการไม่ควรจะค้านในการพิจารณาคดีใหม่ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะในเมื่อมีคนหนึ่งเขาร้องว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ทำผิดก็ให้เข้าสู่การกระบวนการพิจารณา
ค่ะ
นะครับแล้วก็นี่ค้านแล้วก็มีความพยายามนะฮะที่จะไปหา ทำลายน้ำหนักความน่าเชื่อถือของพยานเช่นบางคนไปค้าไม้บ้างเคยถูกจับบ้างอะไรเนี่ย
ค่ะ
ผมว่ามันไม่ใช่เวลาหนึ่งไม่ใช่เวลาและไม่ใช่บทบาทนะครับโดยเฉพาะการมาให้ข่าวซึ่งเป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของพยานโดยมันไม่ได้อยู่ในกระบวนการมีอะไรก็ไปขึ้นศาลไปเบิกศาลสิครับ
จะบอกว่าอันนี้หรือเปล่าคือเหตุผลที่ออกมาในช่วงเวลานี้พอดี
นะฮะ ก็ผมว่ามีส่วน นะฮะต้องการที่จะแจ้งข้อหาแล้วก็ร่ำบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาพวกพยานพวกนี้เพราะฉะนั้นก่อน
มีส่วน ค่ะ แล้วก็จะมีผลกับการพิจารณาคดีใหม่ด้วย
ก็มีในอย่างน้อยทางจิตวิทยาว่าคนที่คุณครูจอมทรัพย์พามาเบิกความเนี่ยเป็นผู้ต้องหากันหมดเลย
ค่ะ
มันก็จะทำให้น้ำหนักนะฮะความน่าเชื่อถือต่อสังคมก็ลดทอนลง
คือมองไปแล้วปัญหาเนี่ยมันไปอยู่ที่กระบวนการตั้งต้นก็คือการสืบสวนสอบสวนคราวนี้ต้องถามคุณวิรุธว่าที่ผ่านมาเวลาเท่าที่เห็นมานะคะมีในกระบวนการนี้มีการทำอะไรที่ไม่เหมาะสมผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนบ้างหรือเปล่าพอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
คือจริงๆมันก็มีปัญหาการสอบสวนนะฮะที่ไม่เป็นไปด้วยสุจริตเนี่ยก็มีคนร้องเรียนมากมายนะครับว่าเขาไม่ได้ทำผิดถูกฟ้องหรือไอ้ที่ทำผิดก็ไม่ถูกฟ้องหรือฟ้องไปศาลยกฟ้องอัยการสั่งไม่ฟ้องก็มากมายอยู่แล้วนะครับที่ไม่สุจริตนะครับที่ทุจริตเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีมากนะครับไม่รับคำร้องทุกข์นะครับไม่สอบสวนนี่ก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ
แม้โดยสุจริตนะฮะนี่เราพูดว่าแม้กระทำโดยสุจริตก็มีปัญหาความคลาดเคลื่อนระหว่างข้อเท็จจริงที่คนเข้ามาเล่าเข้ามาบอกกับเวลาบันทึกไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณนรินทร์ว่าบางทีมันก็ไม่ตรงกันด้วยการฟังที่คลาดเคลื่อน
ใช่
บางคนก็ประมาณฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดประมาณนี้
ค่ะ ก็เหมือนกรณีอย่างที่พยานมาบอกว่าเห็นผู้ชายแล้วก็บอกเอ๊ะไม่ได้ถามหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้บอกหรือเปล่าสับสนกันอยู่ตรงนี้ก็คือขั้นตอนนี้เหมือนกัน
ก็ พนักงานสอบสวนบอกไม่ได้พูดไม่ได้บอกแต่ตัวก็ควรถามใช่ไหมฮะแต่พยานบอกว่าบอกแล้วหรือก็ไม่ได้ถามก็แปลก
ค่ะ ค่ะ ใช่ ก็ยังงงๆกันอยู่ว่ายังไงกันแน่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าความจริงในห้องสอบสวนเนี่ยคืออะไร นะฮะแต่ว่ามันออกมาในเอกสาร
วิธีการจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถจะแก้ไขได้ไหมคะเอาแบบง่ายๆแล้วก็ทำได้จริงๆอ่ะ
มันไม่ยากครับไม่ยากเลยนะครับการสอบสวนปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีก็คือเครื่องบันทึกภาพและเสียง นะฮะไม่ใช่เทปคาสเซ็ตนะฮะมันก็เป็นดิจิตอลไปหมดแล้วก็ใช้กล้องวงจรปิดในห้องสอบสวนทุกอย่างทำเหมือนเดิมเอกสารไปมีเหมือนเดิมแต่ว่าจะต้องบันทึกอากัปกิริยาต่างๆเอาไว้ตั้งแต่เดินเข้าห้องเลยแล้วก็เก็บไว้พร้อมให้ศาลเรียกตรวจสอบได้ในบางคดีที่จำเป็นไม่ใช่ทุกคดีนะฮะไม่ต้องส่งอัยการ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถ้าสงสัยแบบนี้ตรวจสอบได้ให้ง่ายพูดถามแบบไหนก็ไม่ต้องมานั่งเถียงกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
และพนักงานสอบสวนก็จะมีความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่มากขึ้นหนึ่งไม่ถามนำไม่
ค่ะ
ข่มขู่ไม่ข่มเหงไอ้เรื่องซ้อมเสริมแล้วก็จบไปเลย
เอาจริงๆคือเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่ายด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ จริงๆเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายสำหรับ พนักงานสอบสวนหรือตำรวจที่ดีนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าตำรวจไม่ดีเขาไม่ต้องการให้บันทึกใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วก็ไม่เคยเห็นนะคะว่าจะมีโครงการแบบนี้ออกมาทั้งที่เหมือนที่คุณวิรุธบอกว่าประเทศเราสิคะเหมือนที่บอกว่าเนี่ยมันง่ายนิดเดียวจะบันทึกภาพบันทึกเสียงแต่ว่าทำไมก็ไม่ได้คิดถึงตรงนี้กันเนาะ
ต่างประเทศเขามีแล้วครับ มันง่ายนิดเดียว ครับ ทั่วประเทศใช้เงินไม่ถึง
ค่ะ
50-60 ล้าน ติดทุกสถานีนะฮะติดในห้องสอบสวนนะครับแล้วก็ให้หัวหน้าพนักงานสอบให้หัวหน้าสถานีเป็นผู้รับผิดชอบเหมือนแบงค์เหมือนอะไรก็ไม่ได้ว่าให้พนักงานแบงค์ต้องมารับผิดชอบกับไอ้
ค่ะ
กล้องวงจรปิดนะฮะก็แบงค์ก็รับผิดชอบศาลเรียกก็ส่งไป
ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้เป็นการควบคุมพฤติกรรมก็ต้องยอมรับว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยก็ควบคุมพฤติกรรมของพนักงานได้ดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จะทำอะไรจะนั่งหลับนั่งอู้งานก็เช่นเดียวกันกับพนักงานสอบสวน ความจริงก็จะได้เป็นความจริงการยุติความยุติธรรมก็คือยุติตามธรรมธรรมะคือความจริงนะฮะแต่ปัญหาทุกวันนี้ก็จริงไม่รู้ว่า ความจริงในข้อเท็จจริงกับสำนวนการสอบสวนมันตรงกันไหมเหมือนปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ
อันนี้คือข้อเสนอแนะตั้งแต่กระบวนการสืบสวนสอบสวนเลยคือบันทึกให้เรียบร้อยทำทุกอย่างป้องกันความผิดพลาดหรือว่าการถามหาในอนาคตก็ให้ได้ทันทีคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วอย่างยกตัวอย่างเช่นคดีของครูจอมทรัพย์นี่แหละค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วกับความสงสัยของประชาชนในกระบวนการสืบสวนสอบสวนมันเป็นบทเรียนอะไรให้กับสังคมแล้วควรจะตระหนักอะไรบ้างคะ
คือต้องยอมรับว่าบ้านเมืองมันเจริญขึ้นนะครับเทคโนโลยีนะครับโดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับทำให้ประชาชนมีอำนาจในการตรวจสอบมากขึ้นเพราะฉะนั้นจะบอกว่าฉันตัดสินอย่างเงี้ยคำพิพากษาอย่างเงี้ยการสอบสวนอย่างนี้ความเห็นอย่างนี้คือยุติแต่ประชาชนเห็นแล้วมันรับไม่ได้หรือมาตรวจสอบแล้วมันไม่มีเหตุผลไม่สมเหตุสมผลก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ก็จะนำไปสู่ความไม่เชื่อถือแม้จะมีอำนาจแล้วบอกว่านี่คือความถูกต้องตามกฎหมายแต่ประชาชนไม่เชื่อถือและสิ่งนี้อาจจะมีอำนาจมากที่ยิ่งกว่ากฎหมายอีกเพราะประชาชนไม่เชื่อถืออย่างเช่นมีการสำรวจตอนนี้เชื่อครูกับตำรวจกี่เปอร์เซ็นต์ปรากฏว่าเชื่อครู90เชื่อตำรวจ10หรือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
8% อย่างนี้เป็นต้นแล้วจะอยู่ยังไง นะครับงั้นราชการจะต้องตระหนักจะต้องทำอะไรที่ตรงไปตรงมาและเปิดเผยตรวจสอบได้ครับ
ค่ะบทเรียนของคดีของครูจอมทรัพย์นี้เราสามารถจะสรุปได้ว่าอะไรบ้างคะ
สรุปว่าเราต้องปฏิรูปตำรวจนะครับโดยเฉพาะปฏิรูปงานสอบสวน จะปล่อยให้อยู่แบบนี้ไม่ได้นะครับโดยเฉพาะการลงบันทึกประจำวันก็เห็นไหมฮะลายมือเหมือนภาษาขอมกันอยู่ทุกวันนี้
เอาเรื่องง่ายๆก่อนเลยลงบันทึกค่ะ
อ่านไม่ออกนะประจำวันเนี่ยแหละครับนะฮะไม่ต้องไปหรูหราอะไรแล้วครับเอาบันทึกประจำวันให้เป็นคอมพิวเตอร์ได้ไหม ประชาชนจะได้อ่านออกเก็บไว้เป็นหลักฐานไม่ใช่ฉีกไปฉีกมาหรือว่าเขียนเป็นอักษรขอมรับไปแล้วอ่านไม่ออกต้องมาหาคนเขียนว่าแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆก่อนเลยครับ
ค่ะ
มันโบราณไหมครับคุณนารินทร์ว่าการบันทึกประจำวันประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเอาบันทึกประจำวันนะครับแล้วก็การ
ค่ะ
นั่นฮะการสอบสวนก็ให้มีบันทึกภาพและเสียง แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะฮะต้องแก้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาอาญาให้พนักงานอัยการเข้ามามีส่วนในการตรวจสอบการสอบสวนตั้งแต่เริ่มคดีเลย
ค่ะ นี่หมายถึงการถ่วงดุลอำนาจของพนักงานสอบสวนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ถ่วงดุลครับใช่
วิธีการที่อยากจะแก้ที่นำเสนอแนะนี้คือยังไงคะ
ก็ให้พนักงานอัยการนะฮะ
ค่ะ
เพิ่มเติมกฎหมายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาอาญาให้พนักงานอัยการเข้ามีส่วนในการตรวจสอบการสอบสวน นะฮะในคดีสำคัญนะฮะคดีสำคัญนะครับหรือคดีที่มีการร้องเรียน
สิ่งที่จะช่วยก็คือช่วยตั้งแต่สำนวนเลยตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
ช่วยตั้งแต่เกิดเหตุเลยฮะสมมติว่าพยานปากนี้ไม่สอบหรือคุณครูบอกว่าโอ๊ยทำไมถูกแจ้งข้อหาโดยไม่เป็นธรรมพยานอันนี้ก็ไม่รับฟังก็ให้อัยการลงมาดู อัยการก็จะไปคนละหน่วยกับตำรวจใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วถ้าตำรวจเนี่ยผู้บังคับบัญชาที่เป็นนายพลชั้นนู้นชั้นนี้จะมาสั่งทำที่ไม่ชอบอย่างนู้นอย่างนี้ พนักงานสอบสวนก็จะไม่กล้าทำแล้วเพราะพนักงานอัยการพอมีคนไปร้องเรียนพนักงานอัยการพนักงานอัยการก็มาตรวจสอบเขาก็จะเดือดร้อน
ค่ะ
มันก็จะถูกต้องมันก็เป็นธรรมไหมฮะอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ถ้าพนักงานสอบสวนที่สุจริตเขาก็จะชอบนะฮะแต่ถ้าใครคิดว่าจะมีอำนาจกักไว้อย่างนู้นอย่างนี้เอาเผื่อไว้อย่างนั้นอย่างนี้เอาไว้ช่วยตำรวจลูกน้องอย่างนี้ก็จะไม่ชอบแต่มันก็ไม่ถูกต้องไม่ใช่หรอครับ
ค่ะ คำถามสุดท้ายค่ะให้คุณวิรุธฝากอะไรถึงคนทั่วไปแล้วก็แฟนคลับของทีมล่าความจริงด้วย
ครับ อ๋อครับก็ทุกคนต้องตื่นรู้นะครับแล้วก็รักษาสิทธิของตัวแล้วก็ทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ ผมเห็นทางพนักงานการออกมาบอกระวังนะเป็นการอะไรเดี๋ยวจะละเมิดศาลเนี่ยผมว่าก็ทุกคนถ้าเข้าข่ายละเมิดศาลอยู่ถ้าไปว่าไปด่าไปหมิ่น
ค่ะ
มันก็เข้าข่ายแต่การวิพากษ์วิจารณ์ด้วยสุจริตมันก็เป็นสิทธิของผู้คนทั่วไปซึ่งห้ามไม่ได้
ค่ะ
นะครับทุกคนก็มีสิทธิ์จะแสดงความคิดเห็นนะฮะต่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองตราบที่อยู่ในกรอบของกฎหมาย
ค่ะ
แล้วตำรวจที่ไปดิสเครดิตพยานเนี่ยไม่เข้าข่ายเหรอต้องเตือนนะครับ
เป็นคำถามที่ต้อง <laughs> ถามไปแล้วทุกคนก็ตระหนักรู้ถึงบทเรียนในครั้งนี้นะคะช่วยกันแก้ไขมีคุณผู้ชมคะนี่คือมุมมองของพันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตรที่สละเวลามาพูดคุยกับทีมล่าความจริงในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะว่า เราไม่ได้พยายามมีความพยายามที่จะนำเสนอโดยที่ไม่ได้ก้าวล่วงฝ่ายใดนะคะแล้วก็ทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมว่าหลักการตัดสินคดีสากลคือการปล่อยคนผิด10 คนก็ยังดีกว่าเอาคนถูกเพียงคนเดียวมาติดคุกค่ะ